สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Raycity อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำ quest ซื้อรถ RC1 นะครับผม รถคันนี้ นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่จุดรับ quest นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่า quest รถ RC1 เนี่ย ต้องมีเลเวลคนนะครับ ที่เลเวล 37 ก่อนนะ quest ถึงจะรับได้นะครับผม แล้วก็ แอบบอกนิดนึงว่าราคามันค่อนข้างแรงนิดนึงนะสำหรับใครที่ ยังไม่อยากเติมแล้วกันยังไม่อยากเติมอยากเก็บตังค์ไปชิวๆเนาะ แต่ผมคิดว่าเติมน่าจะคุ้มกว่าเนาะ ผมมาถึงแล้วครับผม ก็จะเป็น NPC ตัวนี้เนาะวันโซฮุย ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับผม ก็ออก เท้ามหาลัยมาประตู2เนาะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขับตรงขึ้นมาก็ NPC ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เวลาถ้าเรากดรับ quest เนี่ย quest มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเป็นคุณสมบัติในการซื้อรถ RC1 เนาะ อันนี้ผมทำไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ผมก็จะมาบอกวิธีทำให้ดูนะครับผม ว่ามันทำยังไง quest แรกครับ quest แรกเนี่ย จะเป็นการที่ทุกคนต้องไปเก็บ ใบสแตมป์หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นการซื้อ แปลนทำแปลนปริศนา RC1 นะครับผม แล้วก็ ถามว่าหายังไง ผมจะมาบอกวิธีหานะครับผม ในตอนแรกเนี่ยให้เรา ไปที่ตรง NPC ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปนะครับผม นี่ครับ จะเป็น NPC ตัวนี้เนาะ ก็ เป็น NPC ที่ชื่อว่าหนุ่มโดดเดี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นสำหรับที่ผมวิ่งเนาะ แล้วก็ทำ quest ทั้งหมดมาเนี่ย อันเนี้ยตัวเนี้ยครับจะเป็นตัว drop ใบบิงโกของ เซตแต่ง ของรถ RC1 นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว drop ชิ้นส่วนแปลนปริศนานะครับผมของ RC1 โดยที่พอมัน drop ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเอาไปบิงโก โดยที่ใบบิงโกเนี่ยสามารถซื้อได้จาก shop นะครับผม โดยที่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ อยู่ที่ quest นะครับผม นี่ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ โดยใช้เพชรน้ำเงิน กล่องเพชรน้ำเงิน 1 กล่องนะครับผม แล้วก็ ชิ้นส่วนแปลนปริศนาซึ่งหาได้จาก NPC ตัวที่ผมแนะนำเมื่อกี้เนาะ ก็มาบิงให้ครบสมบูรณ์ครบ2แถว แล้วมันก็จะได้เป็น แปลนปริศนา Rc1 มานะครับผม ก็อันนี้ก็คือ quest แรกเนาะ เก็บให้ครบ10ชิ้น หรือว่าใครจะไปซื้อจากตลาดก็ได้นะ อาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่าก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่ช่วง เวลาของ ตลาดนะครับผมว่าจะมีคนขายไหม แล้วก็ ราคาถูกหรือแพงกว่าหรือเปล่านะครับผม อย่างณตอนนี้ น่าจะไม่มีนะครับผม มีแต่ชิ้นส่วนปริศนา Rc1 เนาะ ก็ เนี่ยครับ ก็สามารถซื้อไปทำใบบิงโกกันได้เนาะ ส่วนใหญ่ที่ ผมเจอเนาะ ตัวแปลนนะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนนะ ตัวแปลนน่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ200 เอ้ย 250,000 ถึง 300,000 ประมาณนี้นะครับผม เนาะ สำหรับตัวปริศนาเนาะ ครับผม มาถึง quest ที่2เนาะ ถ้าเราทำ quest แรกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาส่งกับ NPC ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็รับ quest ที่2ต่อไปเลยนะครับผม quest ที่2เนี่ยจะเป็นการเก็บกล่องอัญมณี ทุก คิดว่าน่าจะทุกอัญมณีนะครับผม ก็จะมี กล่องเพชรน้ำเงิน คริสตัล เพชร มรกต ไข่มุก ทับทิม บุษราคัม ไพลิน แล้วก็เศษอัญมณีเนาะ พวกกล่องอัญมณีเนี่ยจะเป็นอย่างละ10ชิ้นเนาะ ส่วนเศษอัญมณีอ่ะ เขาจะให้เราเก็บ50ชิ้น อันนี้ จะซื้อจากตลาดหรือว่าจะวิ่งเก็บ ตาม NPC ต่างๆก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่ แล้วแต่ทริคของทุกคนเลยเนาะว่าจะเก็บยังไง ถ้าเมื่อครบนะครับผมก็เอามาส่งที่ NPC ตัวเดิมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ต่อมาเป็น quest ตัวสุดท้ายครับผม ก็คือ เขาจะให้เราไปวิ่งหัวหน้าโกส 5รอบนะครับผม แล้วก็ อาวุธสุดท้ายของดร.คิมให้ได้ Excellent ขึ้นไป หรือว่าหลอดเขียวประมาณหลอดเขียวนะครับผม ซึ่ง2ภารกิจตัวนี้ผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ครับผมก็ สำหรับตัวหัวหน้าโกดเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เลย เนาะ หัวหน้าโกดมันจะเป็นการที่ให้เรา วิ่งเก็บจุดนะครับผมทั้ง 74 จุด ตามที่ได้เห็นในคลิปไปนะครับผมก็ เนี่ยครับก็จะเป็น ตั้งแต่เมืองแรก เมือง2 เมือง3นะครับผม ก็เก็บให้หมดเนาะ ใช้เพื่อนสัก วิ่งกับเพื่อนสัก3คนหรือ4คนก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยเนาะ ส่วนอีกภารกิจนึงเนี่ย เดี๋ยวผม จะพาไปดู ก็คือชนแบทแมนเนาะ ก็น่าจะเป็นจุดที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะครับผมก็ตัวนี้เลย อาวุธสุดท้ายของดร.คิมหรือว่าชนแบ็กแมนนะครับผมให้ได้หลอดเขียวขึ้นไปเนาะ ให้ได้ระดับ Excellent ขึ้นไปก็จะ ครบทั้ง5รอบนะครับผม ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เนาะ แล้วพอทีนี้เนี่ย เมื่อเราทำภารกิจครบ เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็เอา quest ไปส่งที่กับ NPC ตัวเดิมนะครับผมแล้วก็กลับเมืองมาเนาะอันนี้ผมไม่ได้วิ่งไปให้ดูแล้วนะครับผม ก็กลับเมืองมาปุ๊บ ส่งภารกิจก่อนนะแล้วก็กลับเมืองมาแล้วก็เข้าไปที่ shop เลย แล้วก็มาดูตรง Exotic แล้วก็ Rc1 เห็นไหมครับผมว่าเราจะปลดการซื้อรถ Rc1 ได้แล้วเนาะ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็แอบแรงอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามัน 35 ล้าน ถ้าเราไปซื้อข้างนอกเนี่ยประมาณ 400 บาท แต่ถ้าคิดเป็น M นะครับผม ตอนนี้ M ก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 17 บาทเนาะ โดยประมาณนะครับผม ก็ถ้าคิดเป็น 1M เท่ากับ 17 บาทนะครับผม ก็เป็น 595 บาท ซึ่งถ้าเราไปเติมเนี่ย ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะครับผม ก็อาจจะคุ้มกว่าเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากเติมเนาะ ใครที่แบบขยันฟาร์มหาเงิน M ได้เยอะมาก แล้วแบบอยากทำ quest ปลดซื้อเจ้าตัว Rc1 คันนี้นะครับผม ก็ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ผมก็เป็นแนะนำเฉยๆ ไม่ได้ fix ว่าทุกคนจะต้องไปเติมซื้อนะ หรือว่าก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครจะทำวิธีไหน อันนี้ผมแค่มาบอกวิธีปลดเจ้ารถคันนี้เฉยๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปซื้อรถเจ้า Rc1 คันนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะครับว่าคนต้องเวล 37 ขึ้นไป แล้วก็มีเงิน 35M เนาะ ถึงจะซื้อเจ้ารถคันนี้ได้นะครับผม ก็ผมหวังว่าจะได้รับรอยยิ้มจากมุมปากของทุกคนนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ